อ่าโรงเรียนสยองขวัญมันจะเป็นจะใส่วะ
วันนี้อะว่า ลืมแดกข้าวเย็นอีกแล้ว ที่บอกไงข้าวเย็นคือข้าวเช้าช่วงนี้กูเหมือนพระเลยวะเฮีย
เหี้ย ออกธุดงค์
ครับถึงเวลาจริงๆแล้วมันไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ค่อยหิวอ่ะไม่รู้เป็นเพราะเฮียอะไร แบบกินตั้งแต่เช้าแล้วนะแล้วก็ถึงเย็นก็ไม่หิวแล้วหิวอีกทีนึงก็คือแบบกลางคืนก็คือ ก็คือฉันพระไอ้เหี้ย
ที่ประมาณ ยี่สิบ นาฬิกาวะทุกคนในโรงเรียนที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นในโรงเรียนนี้กลุ่มของเพื่อนต้องการที่จะแก้ปัญหาความลึกลับนี้
ไปสองสองนาฬิกาโอคล็อก โอเค
แต่พอเข้าไป พวกเขาได้รู้ว่าที่นี่อันตราย
เขากลายเป็นอีกหนึ่งความลึกลับ
<laughs>
กลายเป็นตำนานกลายเป็นอีกหนึ่งชื่อที่คนเล่าขาน
กลาย กลายเป็นอีกชื่อหนึ่งเฮ้ย
<chuckles>
แหวใหม่ ดูเหมือนสถานที่นี้น่ากลัวเอ้ยมึงเดินได้ด้วยเหรอ
ห้องเรียนอี
อ๋อ
เอาเดินได้แล้ว
กูนึกว่า cutscene ที่มันจ้องอยู่อะไม่ไม่เห็น
โอ้
คลาส E
โอ้ห้องนี้
หาห้องผู้จัดการ
อ้าวเข้าไม่ได้ปะ
เออเข้าไม่ได้เหลืออดีตมันเคยมีประตูหรือเปล่า
เออ
อุ้ยเสียงดังอยู่นะ
เรากดเปิดอะไรได้ไหม ไม่ได้
อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ห้องผู้จัดการเอ้ย
เฮ้ยอันแน่ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
อาจจะอาจจะ
ใครมัน add bot มันต้องมีคน add bot นะ
เออ
ไม่กูว่าแอดมินหนึ่งแอดมินเขาโดนไหมมุกควายๆอะ
อืม
เราต้องหาห้องผู้จัดการวะไอ้บอส
มึงไปไหนกันแล้ว
อยู่นี่ ห้องพัก เฮ้ยอะไรอุ้ยไฟฉาย Robux ไอเวน
โอ้ย
รูม
เฮ้ยหมีเฮ้ย
อุ้ย
อันนี
โอ้โห
้ ตุ๊กตาหมี
เห็นได้
just a friend
หมีเท็ดดี้เครื่องมือ
โรบัก
Robux สี่ร้อย what the fuck
อะไรอ่ะเอามากอดเฉยๆอะนะ
ห้องออกกำลังกาย
มันมีห้องเลือดไหมตรงนั้นอะ
ตรงไหน
ห้องตรงกลาง ห้องที่มีแบบว่า
เราเรากลับไป ดูแบบ
สีเลือด
ทีละห้องปะ
แล้วไม่อยู่ที่มึงเล้าอะ
ได้ดิ มันรับมาตลอดอะ คลาสบีกับรูมที่มีสีเลือด เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
แต่มันคือห้องพักเฉยๆเราต้องการ
อืม
ห้องผู้จัดการ
อ้าวแต่ห้องมีประตูอย่างงี้เข้าได้ใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่ได้
ไม่ได้เหมือนกันนี่
<laughs> ตลกเลยนะไอ้เหี้ยห้องมีประตูเสือกเข้าได้เนี่ยบาง ไม่มีประตูไม่ให้เข้า เรากลับไปไล่ใช่ไหมบางกลับไปไล่ไหม
เรากลับไปเช็คกันแล้วกันไหม เออ
ไปเช็คแถวแรกก่อนนะ เฮ้ยตอนไหนมึงไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่ามึงมีหูฟังฟังเพลงไง
อ๋อในห้อง
อุ้ย
คลาสดี
เล็กน้อยเล็กน้อยอุ้ยรองเท้า
เขาบอกว่า owner โดนแฮ็กอะ
อ๋อเหรอ
เออ คนหนึ่ง
ก็เข้าไม่ได้
อ่ะ
owner คนหนึ่งโดนแฮ็ก
เหมือนกันนะมั้ง
ใช่
อ๋อบางรู้รู้ได้ไง
ผมอ่าน
เชี่ย ผมอ่านภาษาไม่ออก พาราเนฮอม เมนโบรโปรเดเวนาดา
ไอ
เฮียเหมือนเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลยสัตว์อวตารเคดาฟ้า
มันอยู่ในสายเรื่องไอ้บอสปุตังไอ้หน้าไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> มันขายรองเท้ารัวๆเลยวะอยากเพิ่มความเร็วขนาดนั้นเลยนั่นไงห้องผู้จัดการ
เฮ้ยนี่ไง manager room โดนแน่นอนโดนอย่างแน่นอน
เนี่ยโดนแล้วโดนแล้วผมโดนแฮกแล้ว
อ่ะแล้วไงประตูล็อกอยู่
ประตูล็อก
เมื่อกี้ Discord
ไอ้สัส
อาอาจมีกุญแจสักแห่ง
หลุดเลยอะร้องประตังอีน่า
อืมไม่ชอบไงครับไม่ชอบไงมั้ง
อืม หา
Find the manager
หากุญแจห้องผู้จัดการแล้วเข้าห้อง
ที่ อยู่ในล็อกเกอร์หรือเปล่านะอย่าบอกนะว่าเริ่มเข้าห้องได้แล้วนี่หยาบเลยนะต้อง
เออแย่จัดเลย แล้วก็เริ่มห้องออกกำลังกายกันแล้วกัน
อืมเพราะว่ามันยิมใช่ไหมล่ะ
โอ้
เข้าได้ปะ
แต่น่าจะเริ่มเข้าห้องได้แล้วไหม ในยิมเขาไม่ได้มีนี่เหรอวะ พวกดัมเบลเหรอไอ้เฮียเขามีโกเหรอ
เออทำไมทำไมโรงยิมมันเป็นแบบนี้วะ what the fuck
โรงยิมเขาไม่ได้มีบาสอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อมันเป็น
มันอาจจะเป็น
มีโก
ห้องก่อนมัน
โรงยิม
ข้างในนะ
มันเป็นห้องก่อนที่ไปโรงยิมปะ อันนี้เข้าได้ปะ
อ๋อ
ไม่ได้
ก็เลยมีโกให้อย่างเงี้ยเหรอ
แต่มันก็ไม่น่าจะมีแบบนี้อะ
ออกข้างหน้า ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง แม่งเอ้ยเหมือนมันเปิดเพลงม้วนเดียวอ่ะ
เออ แล้วถามว่ากูหลอนไหมกูหลอนนะ
หลอนดิเหี้ยมันเล้าเอ้ยอ๋อไฟฉายเหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยรูมห้องเลือดเนี่ยนะต้ากูว่า
ห้องนี้แน่นอน
ได้แล้วไงไอ้เหี้ย
อะไร
เอาเลยอะไรอะ
กุญแจ <laughs> หรือ เปล่า
เออ
This is not a school ที่นี่ไม่ใช่โรงเรียน
อันนี้เก็บแล้ว
เนี่ยเมื่อกี้กุญแจแม่งตั้งแบบโดเลยฮะ
<laughs> นี่จากกุญแจ
อันนี้อะไรอ่ะ
เขาบอกว่าที่นี่ไม่ใช่โรงเรียน
That's not โรงเรียน
แต่ you got a friend on me
อะไรมาขาย
เติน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 
ทางนี้ปะ ทางไหนอะ
ไปไหน
นี่
ต้องไปที่ห้องเดิมไหมเราได้กุญแจแล้วไง manager <laughs> ไอ้ต้ามึงเหมือนมึงชูนิ้วก้อยอ่ะไม่ได้ชูนิ้วก้อยไอเนี้ย
ใช่เราได้กุญแจละ ใช่
เหมือนมึงชูนิ้วก้อยอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวจบจบนี่คุณทำไข่เจียวผมไปทำมาม่าเลยวะ แม่งโหยหา
ตาโคตรหิว
โอ้ขายได้เลย
เฮ้ยกุญแจในกุญแจอีกทีนึง
นี่มันคือคาร์บีเฮียโอ้ตั้งอย่างนี้เลยนะ
กุญแจในกุญแจไงวะ
ตาตาตาเก็บไปตาเก็บไปจะได้จะได้เปิดประตู
เอาเลย
กุญแจตั้งโดไอ้เหี้ยคนเหี้ยเลย
P class ประตู class B
มัน รู้สึกว่ามันตั้งไฟฉายเยอะนะ
class B อยู่ตรงไหนวะตรงกลางปะ
คาร์บีอยู่ห้องกลางแล้วตรงไปแล้วขวามือปะ
เออ มึงเปลี่ยนเพลงไม่เป็นเหรอ
ไอ้ก็คือแบบตอนแรกนึกว่าเล่นเกมจะมีโอกาสปวดมือมากกว่าทำงานนะแม่งทำงานเสร็จมีโอกาสปวดมือมากกว่า
ไปลุย
เจ๊
เข้าเลยอุ้ยอุ้ย
There has a B gym key ต้องมีกุญแจห้องยิมในนี้ด้วย
เฮียกุญแจในกุญแจผมเจอกุญแจครับอยู่นี่ครับผม
ไอ้เหี้ยกุญแจเชี่ย
มันไม่เอากุญแจมาเรียงที่เดียววะไอ้เหี้ย
เออ
แจกุญแจ
แล้ว แล้วกุญแจห้องบีมันจะไปอยู่ห้องนู้นได้ไงวะแล้วห้องห้องเชี่ยนี่มันจะมีได้ไงวะ
ห้องยิมห้องยิมเสือกว่าอยู่เมเนจนะห้อง
เออ
ห้องยิมอยู่ในห้องบีแสดงว่าเด็กห้องบีขโมยมา เด็กไม่ดีเป็นโจร
ประตูโรงยิม
เป็นโจรนะ ทำไมคุณต้องหาข้างนอกได้ โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โห
โอ้
วาร์ปอ่ะ
หาเพื่อน เข้าเลย
วาร์ปวาร์ป
เอาว้าว้าบังว้า
คุณอยู่ในเขต
ไป safe zone
You are in safe zone
ปลอดภัย นะสัตว์ประหลาดจะทำร้ายคุณไม่ได้เอ้า มีสัตว์ประหลาดฉันคิดว่ามันมีสัตว์ป่าอยู่แถวนี้ แล้วคุณต้องทำอย่างไร แต่มันบอกว่าคุณอยู่ในเขตปลอดภัยไม่เหรอ
นั่นดิ ไปดูโรงเรียนต่อสิ
เฮ้ยมันให้เลือกได้เหรอ
แม่เป็น Butterfly Effect แน่เลยเฮียเกมดำดีจัด
ก็ต้องสำรวจดีเชี่ยมันยังยังยังปลอดภัยอ่ะ
ถ้าถ้าเลิกวิ่งวิ่งออกจากโรงเรียนเราจะจบเร็วเกมอะ
เออเกมจะจบเลยปะช่างแม่ง
<laughs> What the fuck เฮ้ยโอ้โหมืดนะเนี่ย
เดี๋ยวนะแต่มึงบอกว่าปลอดภัยแต่มันก็ยังมีตัวเวนั่นวิ่งอยู่นะ
เขาบอกวิ่งอยู่รอบๆไม่เหรอแต่ที่นี่เป็น safe ไง
กูกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วมันวิ่งได้ปะเนี่ยเกมเฮียเนี่ยมันวิ่งได้ปะเนี่ย
ไม่
มันวิ่งได้
ไม่ได้
ได้ไม่ได้ไม่ได้
บออุ้ยอุ้ยนั่นไงเห็นยังหน้าหน้าขวามึงอะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้เหี้ย
ทำไมอ้าวมึงใจเย็นจังวะ
นั่นน่ะ
อุ้ย
หายไปแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย
หาประตูเพื่อสำรวจอย่านะ
หาเลยหาประตูเถอะ
แล้ว you are the safe zone ไม่ยังขึ้นรัวๆอยู่เลย
เอ๊ะ หรือว่าตรงแสงวะ
ขอไฟ โอเค
ไม่นะประตูล็อก
โอ้ไม่ประตูถูกล็อก
โอเค
ประตูถูกล็อก
ไฟไฟคือ safe zone
ฉันต้องการหากุญแจสำหรับเปิดประตู
แล้วตรงไหนคือที่มืดอ๋อมันจะมีที่มืดใช่ไหมที่ผีจะทำร้ายเราได้ แต่เราอยู่ที่ไฟคือไม่ได้ใช่ไหม
เอ้ยแต่ตรงนี้ไม่ปลอดภัยตรงนี้ไม่ปลอดภัยตรงนี้ไม่ปลอดภัยแบบ
ไม่มันเกิดแล้วมันเดินมันเหมือนบั๊กเลยอ่ะ ไม่บั๊กมั้ง
หาคีย์แล้วเปิดประตู
เคส โอ้ยนี่ไงเอาไม่ใช่อะไรอ่ะโอ้ยใครเก็บไปอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
He is here
<laughs> หยิบมาเลย
<laughs> มันอยู่ที่นี่
เมื่อกี้เอามือหยิบมาที่หน้ากูเลยบัง
เหี้ย
เขาอยู่ที่นี่
แต่ที่นั่นอยู่ที่มุมนั้น
งั้นเราก็ต้องเอ้ยคุณอยู่ในเขตปลอดภัยแล้ว ว้าว
อ๋อเพราะว่าเราเข้าไฟใช่ไหมเอ้าไปไหนแล้วอ่ะ
มึงเอาไปไหนพวกกูอยู่หลังกันสองคน
หน้าเดี๋ยวมึงอยู่ไหนอ๋อนี่ไง
เฮ้ย
นี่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 
เอ้าไฟฉายโอ้ย
นั่นไงกุญแจ
กุญแจที่เด่นเป็นสง่า
มันเทียนเลยไอ้เหี้ย
เก็บ กุญแจชื่อว่าเขาวงกต ไปเลยเพื่อนทำไม่ที
ก็มาเดี๋ยวสัตว์
อุ้ย ก็กูมีไฟอ่ะก็กูมีไฟอ่ะ
เดี๋ยวเจออะดู
ไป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 รีบไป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 
ก็กลัวไฟนี่หว่า
คุณอยู่ในเขตปลอดภัย
โอ้
ขอบคุณที่บอก
ขยันเตือนซะ เพราะมันกลัวคนจะโง่ตายอะไรเงี้ย
นี่มา warp warp เลย
มาอีกแล้ว
warp แต่จริงๆเราควรออกว่าเมื่อกี้ ดูเหมือนว่าจะมีประตูที่นี่ด้วย ไม่มีบ้าง
เฮียไฟ the exit simulator
อ่ามีกุญแจให้ กุญแจในตู้ล็อกเกอร์
ไทย Exit Simulator
กุญแจในตู้ล็อกเกอร์
โอเค กูมันต้องมีสักล็อกเกอร์วะคลิกซ้ายได้คลิกซ้ายที่ล็อกเกอร์
อ๋อเปิดได้เหรอ ว้าว
ฮะ แล้วมันเป็นดำๆอย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ยกุญแจเจอแล้ว
โอ้โฮ ตู้แรก
ห้องปริศนา ชื่อกุญแจห้องปริศนา ว้าว
ปริศนาจริงด้วยมันมาอยู่ในโรงเรียน
He is here
<laughs>
<chuckles>
เปิดแล้ว
ไอ้บ้าหยิบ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 ให้ดูหยิบให้ดู
อุ้ยอะไร
He's here อุ๊ย
เอ้า
ฮิ
เฮียจริงด้วย
แม่นาง
ชีเฮีย
โอ้ไม่
ไม่นะ
No
สัตว์ประหลาดอยู่ที่นี่แล้ว
monster อยู่ที่นี่ monster ฮ่าฮ่าฮ่าแกจะไม่ได้ออกจากสกูดีตาย
แต่คนรู้มาอย่างไร
แกคิดว่าอะไรวะ
ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เสมอ
อย่างนั้นก็ตาม
อะไรวะ เสมอ <laughs> เสมออย่างเดียว แล้วก็เงียบ คนตายไปแล้วอ้าว bad end เหรอ
แกตายไป ending
อ้าว
ต้องเลือกออกจากโรงเรียนใช่ไหมเมื่อกี้
อาจจะเป็นอย่างนั้น รออีกรอบไหม
ไม่
ดูโง่ดีชอบ
<laughs> ไม่ดิ
ไป ไปเลย
ไปดีกว่า
<laughs>